Morning นะครับ ก็สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้ ครูอ๊อฟนะครับก็มีภารกิจนะฮะจะพาเด็กๆนะครับ ชั้นม.4 นะครับไป ทัศนศึกษานะครับหรือว่าไป field trip กันที่ ศูนย์การเรียนรู้ประชาธิปไตยครับ แล้วก็ สัปปายะสภาสถานนะครับ อาคารรัฐสภานะครับ ก็เป็นวิชานะครับบูรณาการกัน ระหว่างวิชาภาษาไทยนะครับ ที่ครูอ๊อฟรับผิดชอบดูแลอยู่เนาะแล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็คือวิชาสังคมศึกษาที่ครูเฟรมนะครับเป็นครูผู้สอนรับผิดชอบอยู่นะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับว่าภารกิจของเราวันนี้นะฮะจะเป็นไปอย่างไรบ้างนะครับ
ก็ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ประชาธิปไตยนะครับพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับวันนี้ก็พาเด็กๆมาดู ในส่วนของ องค์ความรู้นะครับที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ทางการเมืองของไทยนะครับมาดูพวกความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมปรากฏการณ์ต่างๆเหตุการณ์สำคัญต่างๆทางประวัติศาสตร์การเมืองนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประชาธิปไตยทั้งหมดเลยนะครับ
ประกาศคณะราษฎร ฉบับ
ยวนเวียดนามจะต้องไม่ใช่สนามรบแล้วครับ จะต้องเป็นตลาดการค้าของประเทศไทย
เรียกร้องเรื่องสัตว์ป่านะคะก็กลายเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมก็กลายเป็นนักศึกษาเนี่ยตอนนั้นมีสนนทแล้วนะคะก็คือสภาพันธ์นิสิตนักศึกษาเนี่ยก็รวมตัวกันแทบจะถูกว่าจะเป็นชั่วคราวนะต่อไปคุณต้องเป็นราษฎรก็คือจัดการฉลอง ไม่ใช่สมัย นิสิตนักศึกษานะคะที่ในตอนนั้นเนี่ย อยากใช้ภาษา ต่อมานะคะ ต่อมา และตอนนั้น ประชา พอเราอะรวมบรรยากาศของสมัยนี้ก็คือสร้างชาติกันใหม่นะคะหลังจากการเลือกตั้งกระทรวงมหาดไทยค่ะแต่ตอนหลังพอเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ยคนที่ จากการเลือกตั้งก็คือกตรอันนี้ก็จะเกินมาแล้วนะคะแล้วก็มีหน่วย มันมีการส่งออก นะคะบางอย่างเนี่ย เหมือนกับเทคโนโลยีมันทำให้เรา เขาไม่ได้บอกเนาะเรื่องที่เนี่ยมีเรื่องระบบวรรณะใช่ไหมคะมีคนมีความต่างทางหนึ่งนะคะที่ท่านเคยพูดไว้นะ ได้ค่ะเป็นเรื่อง อังกฤษก็กษัตริย์ใช้อำนาจมากเกินไปประชาชนและ อังกฤษเป็นประเทศที่ไม่มี แต่ว่าเป็นธรรมเนียมคือเขาจะ ใช่ใช่ค่ะตอนในโมนิก้าโมลินสกี้นะคะ
ความรู้เรื่องของการเมืองการปกครองของประเทศไทย พวกเราก็น่าจะได้เรียนรู้อะไรค่อนข้างเยอะ แล้วก็น่าจะมีประโยชน์กับคุณค่ากับพวกเราซึ่งก็เป็นพลเมืองเหมือนกันด้วยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านะครับ ขอบคุณมากนะครับผม
ไม่หาอะไรเลยครับ เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ไม่รู้
ที่ไหนโมเดล
ศูนย์การเรียนรู้ประชาธิปไตย
10 คะแนนให้คะแนน
โอเค จบ ศูนย์การเรียนรู้ประชาธิปไตย
ที่ไหนครับ
Democracy Learning Center
อีกรอบ
มันอ่านว่าอะไรวะ อะไรนะ
ที่ไหนครับเฉลย
กรุงเทพครับ
อ้าว
อ๋อไม่ใช่ก็
จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ
ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้ประชาธิปไตยแป๊บนึง ถูกต้องครับศูนย์การเรียนรู้ประชาธิปไตยนะครับของสถาบันพระปกเกล้าเอาง่ายๆก็คืออยู่ที่ผ่านฟ้าอะไรโอเค Hello today my name is ณพงศธรสุรคือว่ามือนี้ก็มาเบิ่งDemocracy Learning Center ที่ ผ่านฟ้าลีลา Bridge So we learned a lot of ประชาธิปไตย But we don't like to wake up child because ชิงช่องชิงช่อง อ่ะล่ามภาษาจีนเชิญ
เอาดิเอาดิ
พูดหน่อยทำไมถึงได้สวยขนาดนี้
อุ้ยอุ้ย
อันนี้อยู่โรงเรียนอะไรคะดรุณค่ะ เร็วดิป้ออันนี้อยู่โรงเรียนอะไรคะ
ดรุณครับ
ไม่ได้เราอยู่คนละโรงเรียน
อยู่อะไรดีอยู่อะไร
ว่าเด็กโรงเรียนดรุณสวยไหมคะ
ตอบตามความจริงเลยเพื่อน
เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
คนไหนครับ ถ้าคนนี้เอาไป10เต็ม10
แล้วคนนี้ลบ10
อันนี้เรามีแฟนยังคะ
ไม่มี
มีแล้วอันนี้เรามีแฟนยังคะ
อาคารรัฐสภามีชื่อว่า น้อยอ่ะ ที่ไหนคือที่นี่นะ
ภาพเยอะไปหมดแล้ว คนดูเวียนหัว คนดูเวียนหัวแล้ว
ด้านหน้าเราจะเป็นสายน้ำมรกต
เฮ้ยครูอัดวิดีโออะ ครูเป็นเขาไม่ได้ประชุม
เราจะมีไว้นะคะสำหรับให้สมาชิกอะไร พระอาทิตย์อุ๊ยเก่งจังเลยชื่ออะไรครับ เคยมาแล้วใช่นะคะ ห้องนี้นะคะด้านบนที่น้องๆเห็นนะคะมีนัยยะแรกนะคะนั่นก็คือ พระ
เดินของพระอาทิตย์นะคะ และอีกนัยยะหนึ่งนะคะ นั่นก็คือขวัญ
อันนี้ผมต้องกราบเรียนท่านประธาน
ไม่ค่ะสวัสดีพี่ก็พอ
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาอาคารรัฐสภาแห่งนี้นะครับผมก็ ตะกี้คุยกับพี่ Enjoy อยู่ว่าถ้าจะเข้ามายังไงซึ่งโหกระบวนการมันยากแล้วก็ซับซ้อนมากนะครับก็รู้สึกว่า ในเมื่อเราเข้ามาแล้วก็อยากจะซึมซับทุกอย่างที่มันเป็นองค์ความรู้ที่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้รับรู้เนี่ยให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดการประชุมเรื่องของหน้าที่กลไกต่างๆเองก็ดีแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่ามัน fulfill มากนะครับก็อยากจะเป็นตัวแทนขอขอบคุณทางพี่ Enjoy แล้วก็
คนนี้ดูเหมือนจะได้เป็นแบบว่ารัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีในอนาคต
ทาง
พี่ก็ขอขอบคุณน้องนะคะแล้วก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ
ครับผม
ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมรัฐสภาในวันนี้นะคะพี่ใจหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการมาเยี่ยมชมในวันนี้ค่ะ จะจุดประกายให้น้องๆนะคะได้เข้ามาทำงานในรัฐสภานะคะไม่ว่าจะในตำแหน่งอะไรก็ตามนะคะ
ไประเบียงสภาจะเดิน พูดจ่อเลย
ขออวยพรให้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
กาสยามธรรมศักดิ์มนตรีเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรคนแรก ต่อมาจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2553 ได้มีง่ายสื่อถึงวัฒนธรรมความเป็นไทย พื้นที่ส่วนกลางจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ประชาธิปไตย
คนใช้นั่นแหละเนาะอันนี้เป็นแนวคิด แต่ว่า หลังๆมาเนี้ยมันจะชอบมีประเด็นขึ้นมาว่ากฎหมายเนี่ยถูกบังคับใช้อย่างไร ไม่ต้องไปอ่านก็คือพี่ขึ้นให้เห็นเฉยๆว่ามาตรา 77 เนี่ยหน่วยงานรัฐอะค่ะก่อนที่จะร่างกฎหมายเศรษฐกิจอะมัน
ชั้น 1 และชั้น 11 ชั้น 11 ก็คือชั้นที่เวลาน้องๆนั่งรถมา